บทที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด ระดับสุดท้าย ถนนแห่ง คีและเลือด วิชาโลหิตศักดิ์สิทธิ์อมตะ ระยะทางหลายสิบเมตรที่ดูเหมือนจะเข้าถึงได้ง่ายกลายเป็นระยะทางที่สีเทียนไม่สามารถเข้าถึงได้ในชีวิตของเขา สู้อยู่ยืนเงียบๆนอกทุ่งหญ้า มองดูร่างของซือเทียนถูกทุ่งหญ้ากลืนหายไป โดยไม่แสดงสีหน้าใดๆเลย สู้อยู่ไม่มีอารมณ์ใดๆเกี่ยวกับการตายของสีเทียนถ้าไม่ใช่เพราะกฎของอาณาจักรลับเทียนลัว ซือเทียนคงถูกสู้อยู่ฆ่าก่อนจะเข้าไปในเขาวงกต สีเทียนโชคดีมากที่สามารถมีชีวิตอยู่ได้นานขึ้นอีกหน่อยแล้ว ตั้งแต่วินาทีที่ซือเทียนยั่วยุสู้อยู่ข้างนอก ในใจของสู้อยู่ ซือเทียนก็ตายไปแล้ว แล้วทำไมซูอยู่ถึงมีสีหน้าอื่นเมื่อต้องรับมือกับคนตายที่หนึ่งให้รางวัล คีและกดเลือด ในเวลานี้ เสียงกลดังขึ้นในใจของสู้อยู่อีกครั้ง คิ้วของสู้อยู่เลิกขึ้นเล็กน้อย จากนั้นแม่น้ำสีแดงเลือดก็ปรากฏขึ้นกลางอากาศ แม่น้ำดูเหมือนจะเรียวยาวมาก แต่มีพลังระเบิดมหาศาลในแม่น้ำ แสงสีแดงสดส่องประกายในแม่น้ำสีเลือด เปล่งพลังอันทรงพลังอย่างยิ่งที่แผ่ซ่านไปทั่วทั้งโลก สู้อยู่จ้องมองไปที่แม่น้ำสีแดงเลือดตรงหน้าเขา และข้อมูลชิ้นหนึ่งก็ปรากฏขึ้นในใจของเขาโดยไม่ได้ตั้งใจ กฎของ คีและเลือด รวมพลังของ คีและเลือด และควบคุมพลังของกฎ ละลายเลือดของคุณเองเพื่อให้บรรลุความเป็นอมตะ ประกาศคู่ นี่คือเลือดอมตะ จิตใจของเขาดูเหมือนมีบางอย่าง เสียงที่เต็มไปด้วยความสง่างามดังขึ้นในใจของเขา หลังจากนั้นทันที แม่น้ำสีแดงเลือดที่ลอยอยู่กลางอากาศพุ่งเข้าหาสู้อยู่ราวกับถูกดึงด้วยพลังบางอย่าง ในที่สุดมันก็จมลงไปในร่างของสู้อยู่ ทันใดนั้น สู้อยู่เพิ่งค้นพบว่าพลังงาน และเลือดในร่างกายของเขาดูเหมือนจะระดมพลได้อย่างสมบูรณ์ในขณะนี้ พลังชีและเลือดที่พลุ่งพล่านเหมือนแม่น้ำยังคงไหลผ่านทุกเส้นเลือดในร่างกายของสู้อยู่ สู้อยู่อดไม่ได้ที่จะนั่งขัดสมาธิบนพื้น การย่อยรางวัล คีและกดเลือดที่มาจากระดับที่สองนี้ พลังชีและเลือดในร่างกายของสู้อยู่ค่อยๆค่อยๆห่อหุ้มร่างกายของสู้อยู่จนหมด บัดมีแม้กระทั่งเสียงฮัมแผ่วเบา ในช่วงเวลาหนึ่ง ซูอยู่ติดอยู่กับกฎการย่อยฉีและเลือดอย่างสมบูรณ์ ฉันไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน แต่ร่างนั้นปรากฏขึ้นข้างๆสู้อยู่ และพวกเขาเป็นอัจฉริยะของพันธมิตรอื่นๆ พวกเขาอดไม่ได้ที่จะหดรูม่านตาเล็กน้อยเมื่อมองดูความผันผวนของคีและเลือดที่เล็ดลอดออกมาจากร่างกายของสู้อยู่ เห็นได้ชัดว่าสู้อยู่นั่งขัดสมาธิโดยไม่ทำอะไรเลย แต่มันทำให้พวกเขารู้สึกถึงการกดขี่ที่รุนแรงมาก นี่คือความแข็งแกร่งของโรงไฟฟ้าระดับหก มีขนอดไม่ได้ที่จะพึมพำ และในขณะเดียวกัน เขาก็มองดูสู้อยู่ด้วยความกลัวมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขายังค้นพบร่างของสีเทียนในขณะนี้ และดูเหมือนว่าเขาไม่ปรากฏตัวที่นี่ ซือเทียนไม่ปรากฏที่นี่ และพวกเขาก็รู้ผลลัพธ์แล้ว ตายแล้ว ท้ายที่สุด แม้ว่าการทดลองในทุ่งหญ้าจะยาก แต่ก็ไม่ได้ยากมากสำหรับผู้เชี่ยวชาญระดับห้า และโดยพื้นฐานแล้วก็ไม่เป็นอันตรายถึงชีวิต เดิมทีการแข่งขันนั้นเกี่ยวกับความเร็ว ดังนั้นจึงไม่มีภัยคุกคามต่อชีวิตโดยธรรมชาติ แม้ว่าพวกเขาจะสามารถมาที่นี่ได้อย่างง่ายดาย ไม่ต้องพูดถึงซีชัยอัน ซึ่งอยู่ที่จุดสูงสุดของระดับที่ห้า เหตุผลที่สีเทียนเสียชีวิตก็เพราะร่างสีขาวตรงหน้าเขา ชั่วครู่หนึ่ง ด้วยความหวาดกลัวต่อสู้อยู่ในม่านตา พวกเขาจึงยืนเงียบๆห่างออกไปจากสู้อยู่ แม้ว่าสู้อยู่จะติดอยู่ในการฝึกซ้อมในขณะนี้ แต่พวกเขาก็ยังไม่กล้ารบกวนซูอยู่ พวกเขากลัวว่าสู้อยู่จะโกรธอย่างสิ้นเชิง และชะตากรรมของซือเทียนจะเป็นชะตากรรมของพวกเขา อัจฉริยะกลุ่มนี้เป็นเพียงสิ่งมีชีวิตที่กลั่นแกล้งผู้อ่อนแอ และกลัวผู้แข็งแกร่ง การบอกว่าพวกเขาเป็นอัจฉริยะคือการเผชิญหน้ากับพันธมิตรของพวกเขา โดยธรรมชาติแล้ว สู้อยู่ไม่สนใจการมีอยู่ของอัจฉริยะเหล่านี้ และเพียงแค่ขัดเกลากฎของชีและเลือดอย่างเงียบๆ กฎของชีและเลือดควรเป็นเส้นทางของมหาอำนาจระดับเจนี้ โดยยึดเอาชีและเลือดเป็นกฎ สร้างเส้นทางของชีและเลือด ตอนนี้ระดับที่สองกำลังทดสอบกฎ ดังนั้นรางวัลจึงเป็นเพียงกฎของคีและบลูดไม่ใช่ Avenue of Ki และ Blood แต่ถึงกระนั้น ถนนเวียงจันทร์ของซูอยู่ก็อาศัยพลังของการบูรณาการกฎเกณฑ์มากมายจนกลายเป็นถนนที่ครอบคลุมทุกด้าน ดังนั้น เมื่อขัดเกลากฎของฉีและเลือด ไม่เพียงแต่ฉีและเลือดของซูอยู่เท่านั้นที่เพิ่มขึ้นทีละน้อย แต่ยังปรับปรุงถนนเวียงจันทร์ของซูอยู่ด้วย ในโลกสีเทาในใจของฉัน จิตสำนึกของซูอยู่กลับมาอีกครั้ง เมื่อมองไปยังพื้นที่สีเทาตรงหน้าเขา มีแสงสีแดงซ้องประกายบนร่างของซูอยู่ มีกฎสำหรับคีและเลือด หรือเปล่า ฉันไม่รู้ว่าคุณจะสนับสนุนฉันได้ไกลแค่ไหน สู้อยู่พึมพำเล็กน้อย มองโลกสีเทาตรงหน้าเขา และค่อยๆก้าวเท้าของเขาเอง ทันใดนั้น หมอกสีเทาที่อยู่รอบๆก็สลายไปโดยไม่ตั้งใจ ราวกับว่ากลัวพลังของสู้อยู่ สู้อยู่ไม่เคยเดินบนเส้นทางที่ง่ายขนาดนี้มาก่อน ความยาวของเวียงจันทร์ถึงยังคงเพิ่มขึ้นห้าร้อยยี่สิบ เมตร ห้าร้อยเจ็ดสิบ เมตร หกร้อย เมตร เจ็ดร้อย เมตร แปดร้อย เมตร จุด หนึ่งพัน เมตร ในไม่ช้า ร่างของสู้อยู่ก็ปรากฏขึ้นห่างออกไป หนึ่งพัน เมตร ขณะที่สู้อยู่เดินเป็นระยะทางไกลขึ้นเรื่อยๆ สู้อยู่ก็รู้สึกได้ชัดเจนว่าถนนเวียงจันทร์ที่ปั่นป่วนกำลังโหมกระหน่ำอยู่ในร่างกายของเขา และแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เปล่งพลังอันทรงพลังออกมา ห่างออกไป หนึ่งพัน เมตร สู้อยู่พึมพำเล็กน้อย เมื่อร่างของสู้อยู่ปรากฏขึ้นที่ตำแหน่ง หนึ่งพัน เมตร สู้อยู่ก็ค้นพบว่าแรงกดดันรอบตัวเขาเริ่มน่ากลัวมากขึ้น โดยอาศัยกฎของ คีและเลือด สู้อยู่ได้มาถึงขีดจำกัดของเขาแล้วตำแหน่ง หนึ่งพัน เมตร ก็ไม่แย่ เกือบจะเข้าสู่ขั้นที่สองแล้ว มุมปากของสู้อยู่ยกขึ้นเล็กน้อย ขั้นแรกคือจาก Condensation Avenue ถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เมตร ตราบใดที่คุณสามารถปลูกฝังถนนได้สูงถึง หนึ่งพัน เมตร คุณก็สามารถเข้าสู่ขั้นที่สองได้ ตอนนี้ร่างกายของฉัน และเต๋าได้รับการเลื่อนขั้นเป็นขั้นที่สองแล้ว โดยทั่วไปแล้วผู้ที่แข็งแกร่งทั้งในด้าน คีเลือด หรือร่างกาย คนอย่างฉันเชี่ยวชาญด้านกฎของ คีเลือด และร่างกาย มันยังแค่กำมือเดียว แม้แต่ปรมาจารย์ของอาณาจักรลับเทียนหลัวนี้ก็เป็นเพียงผู้เชี่ยวชาญระดับที่เจ็ดที่เชี่ยวชาญเรื่อง คีและบลูดแต่ในทำนองเดียวกัน นักรบ คีและบลูดเช่นฉันที่รักษาสมดุลของทั้งสามก็คือ แข็งแกร่งที่สุดด้วย ใช่แล้ว สู้อยู่ยิ้มเล็กน้อย และมองโลกสีเทาอย่างลึกซึ้ง แม้ว่าสู้อยู่จะเดินไปได้หลายพันเมตร แต่มีเพียงร้อยละหนึ่งของโลกสีเทานี้เท่านั้นที่ถูกเปิดออก สู้อยู่กำลังตั้งตารอว่าพลังการต่อสู้ของเขาจะไปถึงระดับใดหลังจากที่เขาเปิดโลกนี้โดยสมบูรณ์ จิตสำนึกของสู้อยู่กลับสู่ความเป็นจริง แม้ว่าดูเหมือนว่าเขาจะใช้เวลานานในโลกสีเทานี้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันมีทูบน้อยกว่าครึ่งแท่งเท่านั้น สู้อยู่ค่อยๆลืมตาขึ้น และมีแสงส่องเข้ามาในดวงตาของเขา อัจฉริยะของพันธมิตรอื่นๆรอบตัวเขามองไปที่ดวงตาที่เปิดกว้างของสู้อยู่ และอดไม่ได้ที่จะถอยกลับไป สอง สาม เก้าอีกครั้ง และรู้สึกหวาดกลัวมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อเป็นการตอบสนอง สู้อยู่เพียงยิ้มอย่างไม่แยแส สู้อยู่ยังมีทัศนคติที่ไม่ดีต่ออัจฉริยะเหล่านี้ นั่นคือเขาไม่สามารถดำเนินการในอาณาจักรลับเทียนหลัวได้ ไม่เช่นนั้นพวกเขาและสีเทียนจะต้องตายด้วยน้ำมือของสู้อยู่ก่อนที่พวกเขาจะเริ่มการพิจารณาคดีด้วยซ้ำ สู้อยู่ค่อยๆยืนขึ้น และยืดเส้นยืดสาย กระดูกของเขาส่งเสียงแตก บางทีเมื่อสัมผัสได้ว่าซูอยู่ตื่นจากการฝึกฝนแล้ว เสียงเครื่องจักรนั้นก็ดังก้องอยู่ในจิตใจของทุกคนอีกครั้ง การทดลองที่สาม ชี่ และเลือด ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นภาพลวงตาของสู้อยู่หรือเปล่า แต่สู้อยู่พบว่าเสียงในครั้งนี้ดูเหมือนจะมีความคล่องตัวมากกว่าสองเสียงก่อนหน้านี้เล็กน้อย เมื่อเสียงลดลง เสียงคำรามก็ระเบิดขึ้นทันที บูม สิ่งที่เขาเห็นก็คือพื้นที่ตรงหน้าเขาเปิดออกทันที ทันใดนั้นจู่ๆแม่น้ำที่กว้างใหญ่ก็ทอดยาวระหว่างท้องฟ้าและโลกปล่อยพลังงานที่ปั่นป่วนอย่างมากออกมา นี่คือถนนแห่งคีและบลูดเสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง ถ้าคุณต้องการสืบทอด คุณต้องเดินตามเส้นทางของคีและบลูดประกาศคู่ เมื่อก้าวไปข้างหน้าเท่านั้นที่คุณจะเห็นแสงสว่าง เสียงนั้นต่ำมากราวกับเสียงพึมพำของเทพเจ้าที่ระเบิดไปทั่วโลก บูม ทันใดนั้นแม่น้ำแห่งฉีและเลือดก็เดือดพล่าน และน้ำทุกหยดก็เหมือนกับเลือดชลางระหว่างท้องฟ้าและโลก ดังนั้นพื้นที่โดยรอบจึงบิดเบี้ยวทีละน้อยภายใต้การกัดเซาะของแม่น้ำฉีและเลือด สู้อยู่จ้องมองไปที่แม่น้ำแห่งฉีและเลือดที่อยู่ตรงหน้าเขา ดวงตาของเขาหรี่ลงเล็กน้อย กฎของคีและเลือด เส้นทางของคีและเลือด ผู้แข็งแกร่งระดับเจ็ดคนนี้เปลี่ยนคีและเลือดของเขาให้เป็นถนน หรือไม่ ประกาศคู่ ถ้าเป็นอย่างนั้น นั่นคงจะน่าสนใจ ปากของสู้อยู่ยกขึ้นเล็กน้อย โรงไฟฟ้าระดับที่เจ็ดแห่งนี้เชี่ยวชาญเรื่องฉีและเลือด และยังช่วยรักษาฉีและเลือดไว้ได้จนถึงระดับสุดท้าย ตอนนี้ร่างกายของสู้อยู่ ฉีและเลือด ควบคุมสามทิศทาง ทางกฎเกณฑ์ และร่างกายได้มาถึงขั้นที่สองแล้ว มีเพียงพลังชีและเลือดเท่านั้นที่ได้รับการปรับปรุงเล็กน้อยจากกฎพลังชีและเลือดก่อนหน้านี้ แต่ก็ยังห่างไกลจากระดับที่สอง หากคุณสามารถผ่านระดับที่สามได้ พลังงานและเลือดของคุณจะไปถึงระดับที่สองอย่างแน่นอน ในเวลานั้น พลังการต่อสู้ของคุณจะพัฒนาขึ้นอย่างน่ากลัวอย่างแท้จริง เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ สู้อยู่ก็ก้าวไปข้างหน้า การเป็นผู้นำในการไปถึง คีและบลูดอาเวนู สู้อยู่รู้สึกเหมือนเป็นเรือลำเล็กในมหาสมุทรทันทีที่เขาเข้าไปในคีและบลูดอาเวนู เมื่อเผชิญกับเสียงคำรามของมหาสมุทรทั้งหมด ฉันรู้สึกแทบจะยืนไม่ไหว อย่างไรก็ตามสู้อยู่ยังคงเป็นโรงไฟฟ้าระดับหกเมื่อเผชิญหน้ากับพลังคำรามของชีและเลือด สู้อยู่ก็คุ้นเคยกับมัน และยืนอยู่อย่างมั่นคงในแม่น้ำ ข้างหลังเขา อัจฉริยะที่เหลือองค์พันธมิตรกัดฟันเมื่อเห็นสิ่งนี้ อย่างไรก็ตามในระหว่างการพิจารณาคดี สู้อยู่ไม่สามารถดำเนินการกับพวกเขาได้ ดังนั้นเขาอาจจะลองดูก็ได้ รางวัลสำหรับสองระดับแรกถูกสู้อยู่เอาไปทั้งหมด เป็นไปไม่ได้ที่สู้อยู่จะได้รับรางวัลสำหรับระดับที่สามด้วย โดยเฉพาะร่างกายและกฎเกณฑ์ในระดับนี้ถูกจำกัด เหลือเพียงพลังของคีและเลือดเท่านั้น พวกเขายังสังเกตได้ว่าพลังงานและเลือดของสู้อยู่อ่อนแอกว่าร่างกาย และกฎเกณฑ์ของสู้อยู่อย่างเห็นได้ชัด แม้ว่าพวกเขาจะยังไม่รู้ว่าพลังงานและเลือดของสู้อยู่อยู่ในระดับใด แต่ความหวังอันริบหรี่ก็ปรากฏขึ้นในใจพวกเขาโดยไม่สมัครใจ บางทีพวกเขายังมีโอกาสอยู่ ซิ่วซิ่วซิ่วเสียงทะลุผ่านอากาศทีละคน และอัจฉริยะของพันธมิตรก็เข้าสู่แม่น้ำคีและเลือดทีละคน เพียงแต่พวกเขาไม่ได้มีพลังที่น่ากลัวของคีและเลือดเหมือนซูยู แม้แต่ร่างกายของเขาก็หายไปในถนนแห่งคีและบลูดเสียงกรีดร้องไม่แม้แต่ออกมา แต่พวกมันก็ถูกกลืนหายไปกับแม่น้ำเลือดแล้ว นี่ คุณเทียนเจียวมองไปที่ฉากนี้ และม่านตาของเขาก็หดตัวลงเล็กน้อย พวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าสองระดับแรกโดยพื้นฐานแล้วจะไม่เป็นอันตรายถึงชีวิต แต่ในระดับที่สามนี้ มีความเสี่ยงที่คุกคามถึงชีวิตจริงๆ อัจฉริยะขี้อายบางคนต้องการออกจากคีและบลูดริเวอร์ในขณะนี้ แต่ทันทีที่พวกเขาเข้าสู่คีและบลูดริเวอร์พวกเขาไม่สามารถล่าถอยได้อีกต่อไป ไม่ว่าจะเดินผ่านแม่น้ำแห่งคีและเลือดอย่างสมบูรณ์ หรืออยู่ในแม่น้ำแห่งคีและเลือดนี้ตลอดไป ทันใดนั้นใบหน้าของอัจฉริยะบางคนก็ซีดลงแต่ในไม่ช้าก็มีสีหน้าโหดร้ายปรากฏบนใบหน้าของพวกเขาทีละก้าวค่อยๆเดินไปยังจุดสิ้นสุดของคีและบลูริเวอร์แม้ว่าจะเต็มไปด้วยอันตรายแต่แม่น้ำคีและบลูริเวอร์นั้นมีความยาวไม่มากเพียง หนึ่งหมื่น เมตรตราบใดที่พวกมันสามารถบรรทุกได้ไกลถึง หนึ่งหมื่น เมตรพวกมันก็สามารถอยู่รอดได้ทันใดนั้นพวกเขาก็ค้นพบว่าร่างของสู้อยู่ปรากฏขึ้นห่างออกไป หนึ่งพัน เมตรเมื่อเห็นสู้อยู่เดินไปไกลกว่าพันเมตรอย่างง่ายดายอัจฉริยะบางคนคิดว่าพวกเขาสามารถเดินในแม่น้ำได้อย่างง่ายดายตราบใดที่พวกเขาคุ้นเคยกับเสียงคำรามของแม่น้ำมันแค่พวกเขายังคงมีความตั้งใจอยู่ผู้มีความสามารถบางคนเพียงแค่เดินไปไม่กี่สิบเมตรและพบว่ายิ่งพวกเขาเดินเข้าใกล้ปลายแม่น้ำมากขึ้นพลังการกัดเซาะของแม่น้ำก็จะเพิ่มขึ้นในระดับที่สูงขึ้นนี่อัจฉริยะหลายคนรู้สึกถึงสถานการณ์นี้และสีหน้าสิ้นหวังก็รุนแรงขึ้นเมื่อเห็นร่างที่ห่างไกลมากขึ้นของสู้อยู่พวกเขาก็รู้สึกสิ้นหวังมากยิ่งขึ้นในขณะนี้สู้อยู่กำลังเดินอยู่ในแม่น้ำแห่งฉีและเลือดแม้ว่าฉีและเลือดของเขาจะไม่ดีเท่ากับร่างกายและกฎเกณฑ์แต่เขาก็ยังอยู่ในระดับที่หกสู้อยู่ค้นพบด้วยซ้ำแม้ว่าพลังของคีและบลูอาเวนูจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่คีและเลือดของฉันก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเมื่อแม่น้ำเหล่านี้ถูกพัดพาไปราวกับว่าแม่น้ำเหล่านี้ฝึกฝนพลังชีและเลือดของตนเองอยู่ตลอดเวลาคุณภาพของฉีและเลือดของสู้อยู่ได้มาถึงระดับของผลิตภัณฑ์ศักดิ์สิทธิ์แล้วขณะนี้ภายใต้การกัดเซาะของแม่น้ำฉีและเลือดเหล่านี้แม้ว่าการปรับปรุงจะเล็กน้อยมากแต่ก็ยังปรับปรุงอย่างต่อเนื่องสู้อยู่มีรอยยิ้มบนริมฝีปากของสู้อยู่ต่างจากอัจฉริยะคนอื่นๆตรงที่สู้อยู่เพลิดเพลินกับแม่น้ำแห่งชีและเลือดอย่างสมบูรณ์แม้แต่สู้อยู่เองก็ไม่รู้ว่าเขาได้มาถึงจุดกึ่งกลางของคีและบลูริเวอร์โดยที่ไม่รู้ตัวในอัตรานี้เมื่อข้าเดินตามแม่น้ำแห่งชีและเลือดเสร็จชีและเลือดของข้าก็น่าจะใกล้เคียงกับขั้นที่สองอย่างไม่สิ้นสุดสู้อยู่รู้สึกถึงการพัฒนาของชีและเลือดพร้อมรอยยิ้มบนริมฝีปากของเขาด้วยวิธีนี้สู้อยู่เดินเล่นในแม่น้ำเดินไปตามแม่น้ำชีและเลือดทีละน้อยครู่ต่อมาเมื่อสู้อยู่ก้าวเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายสู้อยู่ก็เดินออกจากแม่น้ำชีและเลือดไปโดยสิ้นเชิงเคลียร์ด่านที่สามสำเร็จแล้วหลังจากเดินออกจากแม่น้ำคีและบลูริเวอร์สู้อยู่ก็ค้นพบว่ามีรูปปั้นทองสำริดยืนอยู่อย่างเงียบๆที่ปลายแม่น้ำมันเป็นรูปปั้นของชายวัยกลางคนชายวัยกลางคนเอามือไพล่หลังและดูเหมือนจะมีสายตาที่กบฏในดวงตาของเขาซึ่งเหนือกว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดดวงตาของสู้อยู่จ้องมองไปที่รูปปั้นทันใดนั้นรูปปั้นก็สั่นและมีรอยแตกกระจายไปทั่วรูปปั้นแน่นหนาเหมือนใยแมงมุมบูมทันใดนั้นรูปปั้นทองสำริดของชายวัยกลางคนก็ระเบิดขึ้นหลังจากนั้นทันทีก็มีเลือดสีทองหยดหนึ่งลอยอยู่ในอากาศอย่างช้าๆแสงสีทองพุ่งออกมาจากเลือดสีทองส่องสว่างไปทั่วโลกในทันทีดวงตาของสู้อยู่ถูกดึงดูดด้วยเลือดสีทองตรงหน้าเขาทันทีนี่คือดวงตาของสู้อยู่หรี่ลงเล็กน้อยทันทีที่เลือดสีทองปรากฏขึ้นดูเหมือนว่ารับรู้ถึงการปรากฏตัวของสู้อยู่และทันใดนั้นก็มากระทบที่บริเวณหว่างคิ้วของสู้อยู่เวงในที่สุดเลือดสีทองก็จมลงในร่างกายของสู้อยู่วงกลมแสงสีทองเริ่มส่องแสงบนร่างกายของสู้อยู่เช่นเดียวกับแสงเมื่อสู้อยู่เข้าสู่ระดับร่างกายสีทองเฉพาะครั้งนี้เท่านั้นไม่เพียงแต่เนื้อและเลือดของสู้อยู่เปลี่ยนเป็นสีทองเท่านั้นแต่แม้แต่เลือดของเขาเองก็เริ่มค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีทองเนื่องจากการเข้ามาของเลือดสีทองหยดนี้และในใจของสู้อยู่มีเสียงอันสง่างามดังขึ้นเทคนิคโลหิตศักดิ์สิทธิ์อมตะนี่คือศิลปะการต่อสู้ดั้งเดิมของฉันมันควบคุมพลังงานและเลือดของตัวเองควบแน่นสสารอมตะพัฒนาเลือดของตัวเองให้เป็นเลือดอมตะและฝึกฝนสสารอมตะหนึ่งหมื่นหน่วยซึ่งสามารถต้านทานสสารที่เจ็บได้ผู้แข็งแกร่งระดับอมตะร่างกายของสู้อยู่สั่นเล็กน้อยเมื่อเขาได้ยินข้อความในใจ มันกลายเป็นศิลปะการต่อสู้ที่สร้างขึ้นโดยมหาอำนาจระดับเจ็ดนี้ สิ่งที่สำคัญกว่าคือ ตราบใดที่คุณควบคุม คีและเลือดของคุณตามศิลปะการต่อสู้ของชายผู้แข็งแกร่งคนนี้ และปลูกฝังสารอมตะใน คีและเลือดของคุณถึง หนึ่งหมื่น คะแนน คุณสามารถต้านทานชายที่แข็งแกร่งระดับที่เจ็ดได้ นี่มันค่อนข้างจะอุกอาจ เพื่อนร่วมงานของสู้อยู่ต้องตกใจ ข้อมูลเกี่ยวกับเทคนิคโลหิตศักดิ์สิทธิ์อมตะหลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของสู้อยู่ทันที ในเวลาเดียวกัน ราวกับว่าหยดเลือดสีทองนั้นเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกเทคนิคโลหิตศักดิ์สิทธิ์อมตะพลังงาน และเลือดในร่างกายของสู้อยู่ก็อดไม่ได้ที่จะเริ่มต้นปรับแต่งตัวเองอย่างต่อเนื่องตามวิธีการฝึกฝนของเทคนิคโลหิตศักดิ์สิทธิ์อมตะ ด้วยการทำงานของเทคนิคโลหิตศักดิ์สิทธิ์อมตะสู้อยู่ก็ค้นพบว่าพลังงาน และเลือดทั่วร่างกายของเขาดูเหมือนจะเริ่มเปลี่ยนไป เดิมที คีและเลือดของฉันมีคุณสมบัติศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว แต่ตอนนี้เมื่อฉันเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้ว ฉันไม่รู้ว่ามันจะน่ากลัวแค่ไหน ด้วยวิธีนี้สู้อยู่จึงเข้าสู่การฝึกปฏิบัติศิลปะโลหิตศักดิ์สิทธิ์อมตะ ฉันไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน แต่เลือดทุกหยดในร่างกายของสู้อยู่กลายเป็นเลือดสีทอง สู้อยู่ก็เปิดตากองเขาในเวลานี้ตามบันทึกของศิลปะโลหิตศักดิ์สิทธิ์อมตะตอนนี้ปริมาณสสารอมตะในร่างกายของฉันดูเหมือนจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน แต้ม ตอนที่ สองร้อยสามสิบแปด เข้าควบคุมอาณาจักรลับของชายอันลูเฮาสู้อยู่ลงมือ และอธิบดีก็หนีไป สสารอมตะ หนึ่งพัน แต้มควร สอดคล้องกับขั้นที่สองของมหาอำนาจระดับหก สู้อยู่รู้สึกถึงหยดของสสารอมตะในร่างกายของเขา และมุมปากของเขาก็ขดตัว ตอนนี้เลือดร่างกายของเขา และแม้แต่ถนนอันยิ่งใหญ่แห่งทุกสิ่งได้รับการอัปเกรดเป็นขั้นที่สองของระดับที่หก ภายใต้ความสมดุลของทั้งสาม สู้อยู่สามารถเปรียบเทียบกับผู้เชี่ยวชาญระดับหกขั้นที่สองที่มีประสบการณ์บางคนได้คุณสามารถฆ่ามันได้ นี่คือพลังการต่อสู้ในปัจจุบันของสู้อยู่ สู้อยู่ยืนขึ้นอย่างช้าๆ และมองไปข้างหลังเขา แม่น้ำ คี และเลือดอันกว้างใหญ่ยังคงทอดยาวระหว่างสวรรค์และโลก แต่ทันทีที่สู้อยู่ลุกขึ้นยืน ดูเหมือนว่าการรู้แจ้งจะปรากฏขึ้นในใจของสู้อยู่ ดูเหมือนว่าฉันจะสามารถควบคุมแม่น้ำแห่งพลังงาน และเลือดนี้ได้ สู้อยู่พึมพำเล็กน้อย ความคิดของเขาเคลื่อนไหวเล็กน้อย ทันใดนั้น แม่น้ำพลังงาน และเลือดที่ทอดยาวซึ่งแต่เดิมไหลออกมาก็หยุดกระทันหันเนื่องจากความคิดของสู้อยู่ เหมือนเวลาถูกระงับตามที่คาดไว้ สู้อยู่ยิ้มเบาๆ หลังจากที่เขาได้รับมรดกของอาณาจักรลับเทียนลัว อาณาจักรลับเทียนลัวนี้ก็อยู่ภายใต้การควบคุมของเขาโดยสมบูรณ์ ในอดีต สิทธิในการขุดของอาณาจักรลับเทียนลัวนั้นเกิดจากความอัจฉริยะของพันธมิตรบางรายเท่านั้น ซึ่งได้รับผลลัพธ์ที่ดีในมรดกนี้ ด้วยวิธีนี้ เขาสามารถมีสิทธิการขุดของอาณาจักรลับเทียนลัวได้ชั่วคราว มันไม่เหมือนกับสู้อยู่ที่ได้รับมรดกของอาณาจักรลับเทียนลัวโดยสมบูรณ์ ดังนั้น อาณาจักรลับเทียนลัวทั้งหมดจึงตกเป็นของสู้อยู่ สู้อยู่จ้องมองไปที่แม่น้ำแห่งฉีและเลือด ในบรรดาข้อมูลที่เจียงเหอมอบให้เขาก่อนหน้านี้ มีบันทึกว่าในอาณาจักรลับเทียนหลัว มีแร่ชนิดพิเศษที่เรียกว่าฉีและแร่เลือด ชี่และแร่เลือดชนิดนี้มีความสามารถในการเพิ่มฉีและเลือดสำหรับผู้ชายที่แข็งแกร่งต่ำกว่าระดับที่เจ็ดตอนนี้ดูเหมือนว่าชี่และแร่เลือดชนิดนี้ได้รับการอบรมในแม่น้ำชี่และเลือดที่ทอดยาวซึ่งเกิดจากเส้นทางอันยิ่งใหญ่ของผู้แข็งแกร่งระดับที่เจ็ดแต่แม่น้ำแห่งฉีและเลือดนี้สู้อยู่รีตาลงเล็กน้อย ลูบคาง และมองไปที่แม่น้ำแห่งฉีและเลือดที่อยู่ตรงหน้าเขา แม่น้ำชีและเลือดที่ทอดยาวนี้ถูกเปลี่ยนโดยถนนที่ยิ่งใหญ่ของปรมาจารย์แห่งอาณาจักรลับเทียนหลัว ดังนั้นฉันสามารถพึ่งพาเส้นทางที่ยิ่งใหญ่ของทุกสิ่งเพื่อทำความเข้าใจถนนที่ยิ่งใหญ่ของฉีและเลือดในแม่น้ำที่ยาวของฉีและเลือด จู่ๆสู้อยู่ก็มีความคิดนี้ และนั่งขัดสมาธิทันที และหลับตาลงช้าๆ ด้วยความคิดเล็กน้อยในใจ จู่ๆถนนใหญ่แห่งเวียงจันทร์ก็โผล่ออกมาจากด้านหลังสู้อยู่ถนนเวียงจันทร์ซึ่งยาวเต็มกิโลเมตรนั้นดูซีดเซียวเมื่อเปรียบเทียบกับแม่น้ำแห่งพลังงาน และเลือดที่ทอดยาวอยู่ตรงหน้าฉัน สู้อยู่ตระหนักถึงเส้นทางแห่งฉีและเลือดในแม่น้ำอันยาวไกลแห่งฉีและเลือด เมื่อเวลาผ่านไป หากสู้อยู่ลืมตาขึ้นเขาจะพบว่าสีของเลือดในแม่น้ำชีและเลือดค่อยๆโปร่งใสด้วยความเร็วที่ละเอียดอ่อนมากเมื่อเลือดค่อยๆโปร่งใสถนนเวียงจันทร์ด้านหลังสู้อยู่ก็มีความยาวเพิ่มขึ้นทีละน้อยด้วยความเร็วที่ช้ามากหลังจากนั้นครู่หนึ่งสู้อยู่ก็ลืมตาขึ้นมามีแสงจางๆซ้องประกายในดวงตาคู่หนึ่งแน่นอนอยู่แล้วฉันสามารถเข้าใจเส้นทางของคีและเลือดในแม่น้ำคีและบลูที่ทอดยาวได้สู้อยู่มีสีหน้าตื่นเต้นแม่น้ำชีและเลือดที่ทอดยาวนี้มีความยาวเต็ม หนึ่งหมื่น เมตรซึ่งหมายความว่าถนนชีและเลือดในแม่น้ำก็ยาว หนึ่งหมื่น เมตรเช่นกันหากเขาสามารถขัดเกลาคีและบลูอาเวนูในคีและบลูริเวอร์ได้อย่างสมบูรณ์ถนนเวียงจันทร์ของเขาจะมีความยาวอย่างน้อย สามถึงสี่พัน เมตรไม่ต้องพูดถึงหมื่นเมตรน่าเสียดายแม่น้ำแห่งฉีและเลือดนี้มีอยู่ในอาณาจักรลับเทียนหลัวเท่านั้นและฉันก็ไม่สามารถขยับมันออกไปได้สู้อยู่ส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้หลังจากทราบหน้าที่ของแม่น้ำคีและบลูแล้วความคิดแรกของซูยูก็คือการย้ายแม่น้ำคีและบลูออกไปอย่างไรก็ตามแม้ว่าซูยูจะควบคุมอาณาจักรลับชายอันลูเฮาเขาก็ไม่สามารถย้ายแม่น้ำคีและได้เลือดออกไม่ใช่เพราะอำนาจของสู้อยู่ไม่เพียงพอแต่เป็นเพราะความแข็งแกร่งของสู้อยู่ยังไม่สามารถบรรทุกพลังงานและเลือดที่มีความยาว หนึ่งหมื่น เมตรได้อย่างไรก็ตามแม้ว่าฉันจะทำอะไรไม่ถูกนิดหน่อยแต่ฉันสามารถควบคุมอาณาจักรลับเทียนลัวได้แล้วตราบใดที่ฉันต้องการฉันสามารถ teleport เข้ามาได้ตลอดเวลาจากทุกที่ในกาแล็กซี่เทียนลัวและเข้าใจเส้นทางของชี่และเลือดเมื่อคิดถึงสิ่งนี้รอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของสู้อยู่อีกครั้งจากนั้นสู้อยู่มองไปที่ร่างที่สะดุดในแม่น้ำแห่งพลังงานและเลือดอัจฉริยะเหล่านี้จากพันธมิตรอื่นๆยังคงอยู่ในแม่น้ำแห่งความมีชีวิตชีวาและเลือดค่อยๆเดินไปสู่จุดสิ้นสุดดูเขินอายอย่างยิ่งเหมือนเด็กที่เพิ่งหัดเดินคนพวกนี้แสงเย็นชาปรากฏขึ้นในดวงตาของสู้อยู่ถึงเวลาตายแล้วสู้อยู่เคยต้องการจัดการกับคนเหล่านี้มาก่อนแต่เนื่องจากกฎเกณฑ์ในอาณาจักรลับเขาจึงไม่สามารถดำเนินการได้แต่ตอนนี้เมื่อเขาควบคุมอาณาจักรลับเทียนหลัวแล้วกฎนี้ไม่มีประโยชน์กับสู้อยู่ความคิดของสู้อยู่ขยับเล็กน้อยและในชั่วพริบตาแม่น้ำชีและเลือดที่ทอดยาวซึ่งแต่เดิมค่อนข้างอ่อนโยนก็เดือดพล่านในทันทีมันเหมือนกับคลื่นที่โผล่ออกมาทีละคลื่นก่อให้เกิดคลื่นที่รุนแรงมากและในทันทีมันก็โจมตีอัจฉริยะพันธมิตรเหล่านี้เกิดอะไรขึ้น ทำไมจู่ๆคิกสู้ช้าง ถึงก่อจลาจล ไม่ อย่าทำ อัจฉริยะบางคนที่มีการรับรู้ที่ละเอียดอ่อนกว่าเล็กน้อยค้นพบสิ่งผิดปกติในคิกสู้ช้าง และอุทานทันที แต่ความเร็วที่พวกเขาอุทานนั้นก็สายเกินไปแล้ว บูม คลื่นที่น่าสะพรึงกลัวมากมายกระทบพวกเขา เป็นเรื่องยากมากสำหรับพวกเขาที่จะเดินในแม่น้ำ คี และเลือด ตอนนี้ ภายใต้คลื่นอันน่าสะพรึงกลัวดังกล่าว ร่างกายของพวกเขาทั้งหมดก็ถูกพัดลงสู่แม่น้ำแห่งเลือดทันที ในที่สุด กระดูกก็ละลายไปในแม่น้ำชี และเลือดจนหมด หลังจากทำทั้งหมดนี้แล้ว สู้ อยู่ไฉก็ถอนสายตาออกไปอย่างไม่แสดงออกแม้ว่ากล่าวกันว่าการฆ่าอัจฉริยะเหล่านี้จะทำให้เกิดปัญหา แต่คนเหล่านี้ก็กระโดดไปข้างหน้าเขา หากสู้อยู่ยังสามารถหายใจได้ เขาจะไม่ถูกเรียกว่าสู้อยู่ สู้อยู่ยืดตัวช้าตัวช้า และกระดูกในร่างกายของเขาส่งเสียงแตกเหมือนถั่วระเบิด เกือบจะถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาออกไปข้างนอกแล้ว สู้อยู่ยิ้มเบาๆ และด้วยการเคลื่อนไหวเล็กน้อยในจิตใจของเขา พอทันก็ปรากฏขึ้นในอวกาศตรงหน้าเขา ซึ่งเชื่อมโยงกาแล็กซีที่อยู่นอกอาณาจักรลับสู้อยู่ก้าวไปข้างหน้า และหายตัวไปในอาณาจักรลับเทียนลัว จุดกาแล็กซี่เทียนลัว นอกอาณาจักรลับเทียนลัว เจียงเหอยืนอยู่บนดาดฟ้าด้วยใบหน้าไร้อารมณ์ เปล่งรัศมีอันทรงพลัง และมองดูเรือรบพันธมิตรที่อยู่รอบตัวเขาอย่างระมัดระวัง ตอนนี้สู้อยู่ได้เข้าสู่อาณาจักรลับเทียนหลัวแล้ว ไม่มีโรงไฟฟ้าระดับที่หกในกาแล็กซี่เทียนหลัวอีกต่อไป เพื่อป้องกันไม่ให้คนเหล่านี้ลงมือ เจียงเหอจึงเครียดขึ้น โชคดีที่ไม่นานหลังจากนั้น ผู้แข็งแกร่งระดับหกก็มาจากหลีกการต่อสู้ มันเป็นผู้แข็งแกร่งระดับหกภายใต้เจียงฉางชุน หลังจากมอบทรัพยากรจำนวนมากและโทเค็นให้กับเจียงเหอแล้วมหาอำนาจระดับที่หกก็ยืนอยู่ข้างหลังเจียงเหอและข่มขู่มหาอำนาจจากพันธมิตรอื่นๆที่อยู่รอบตัวเขาการปรากฏตัวอย่างกระทันหันของโรงไฟฟ้าระดับหกทำให้สีชังกงและคนอื่นๆขมวดคิ้วเล็กน้อยพูดตามตรงพวกเขาต้องการใช้ประโยชน์จากการไม่อยู่ของสู้อยู่เพื่อสร้างปัญหาให้กับพันธมิตรการต่อสู้แต่โดยไม่คาดคิดพันธมิตรการต่อสู้นี้ส่งชายผู้แข็งแกร่งระดับหกมายืนอยู่บนแท่นซึ่งค่อนข้างลำบากเล็กน้อยเมื่อพวกเขาคิดว่าอัจฉริยะของพันธมิตรต้องเผชิญหน้ากับชายที่แข็งแกร่งเช่นสู้อยู่ในอาณาจักรลับเทียนหลัวพวกเขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกหงุดหงิดเมื่อผู้แข็งแกร่งในพันธมิตรของตนมีความคิดที่แตกต่างกันในใจบัดเสียงไมโครชิปดังๆขึ้นช้าๆเสียงนี้ดึงดูดทุกคนพวกเขาทั้งหมดมองไปรอบๆมีเพียงประตูมิติสีเงินเท่านั้นที่ปรากฏอย่างช้าๆในอวกาศจากนั้นร่างสีขาวก็ปรากฏขึ้นในขอบเขตการมองเห็นของทุกคนท่านทูตผู้พิทักษ์เมื่อมองไปที่ร่างที่คุ้นเคยนี้เจียงเหอก็แสดงสีหน้าประหลาดใจขณะเดียวกันฉันก็โล่งใจฉันไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ใจฮงฮีมั่นใจในความแข็งแกร่งของซูยูอย่างสมบูรณ์ในใจของใจฮงฮีดูเหมือนว่าตราบใดที่ซูยูยังคงอยู่วิกฤตทั้งหมดจะได้รับการแก้ไขโรงไฟฟ้าระดับหกที่อยู่ด้านหลังเจียงเหอก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกเช่นกันเขาเป็นเพียงผู้แข็งแกร่งระดับหกขั้นแรกเมื่อเผชิญกับสายตาที่กระตือรือร้นของผู้แข็งแกร่งระดับหกจำนวนมากความกดดันยังคงสูงอยู่เล็กน้อยโชคดีที่ซูอยู่กลับมาแล้วอย่างไรก็ตามสีชังกงและคนอื่นๆมองไปที่ซูอยู่ที่ออกมาแต่พวกเขาไม่เห็นอัจฉริยะของพวกเขาและสีหน้าของพวกเขาก็มืดมนทันทีซูอยู่อัจฉริยะแห่งตระกูลเราอยู่ที่ไหนสีชังกงตะโกนขึ้นมาใบหน้าของเขามืดมนอย่างยิ่งและความรู้สึกไม่สบายใจที่คลุมเครือก็เกิดขึ้นในใจของเขาไม่เพียงแต่สีชังกงเท่านั้นแต่ยังรวมถึงผู้มีอำนาจจากพันธมิตรอื่นๆด้วยเช่นกันถูกต้องทำไมคุณถึงออกมาคนเดียวล่ะอัจฉริยะของเราอยู่ที่ไหนสู้อยู่คุณต้องอธิบายให้เราฟังหน่อยสิชั่วครู่หนึ่งพลังอันน่าสะพรึงกลัวของถนนก็ปกคลุมทุกคนไว้อย่างมากมายแรงกดดันอันทรงพลังเข้ามาสู่ซูอยู่อย่างท่วมท้นเมื่อเผชิญกับแรงกดดันที่น่าสะพรึงกลัวการแสดงออกของเจียงเหอก็เปลี่ยนไปทันทีและแม้แต่ชายผู้แข็งแกร่งระดับที่หกที่อยู่ข้างๆเขาก็อดไม่ได้ที่จะเคร่งขรึมเล็กน้อยเจียงเหอรีบเดินไปที่ด้านข้างของสู้อยู่และถามอย่างระมัดระวังท่านท่านทำไม่ได้จริงๆเมื่อเผชิญหน้ากับคำถามของเจียงเหอสู้อยู่ก็แสดงรอยยิ้มครึ่งหนึ่งแต่ไม่ได้ยิ้มจากนั้นเขาก็มองไปที่ชายที่แข็งแกร่งของพันธมิตรอื่นๆและยิ้มอย่างสงบคุณบอกว่าคนเหล่านั้นพวกเขาไม่รู้ความสามารถของตัวเองดังนั้นพวกเขาจึงตายไปในการทดลองอาณาจักรลับแม้ว่าสู้อยู่จะพูดจบแล้วก็ตามดูไร้เดียงสาเสียงดังกล่าวดังไปถึงหูของโรงไฟฟ้าระดับหกทุกแห่งทันใดนั้นการแสดงออกของผู้มีอำนาจในพันธมิตรก็ดูน่าเกลียดเล็กน้อยประเมินความสามารถของตัวเองสูงเกินไปแล้วกำลังจะตายเหรอพวกนั้นเป็นอัจฉริยะของพันธมิตรของพวกเขาและพวกเขาก็ตายแบบนี้เหรอนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเขาเข้าสู่อาณาจักรลับเทียนลัวเขารู้ดีว่าแม้ว่าการทดลองในอาณาจักรลับเทียนลัวจะยากลำบากแต่โดยพื้นฐานแล้วไม่มีอันตรายถึงชีวิตและตอนนี้ซูอยู่บอกว่าพวกเขาเสียชีวิตในการทดลองอาณาจักรลับนี่ไม่ใช่แค่การปฏิบัติต่อพวกเขาเหมือนคนโง่เหรอในช่วงเวลาหนึ่งความโกรธของมหาอำนาจระดับหกแต่ละแห่งถูกสู้อยู่จุดชนวนจนหมดสิ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งสีชังกงหลังจากได้ยินคำพูดของสู้อยู่ร่างกายของเขาก็สั่นสะท้านอย่างช่วยไม่ได้จากนั้นดวงตาของเขาก็แดงกำราวกับสัตว์ร้ายที่ตีโพยตีพายสู้อยู่สีชังกงคำรามและรัศมีอันน่าสะพรึงกลัวก็พุ่งออกมาในขณะนี้หัวใจของสีชังกงเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและความโกรธอย่างสมบูรณ์เขาไม่สนใจอัจฉริยะของพันธมิตรอื่นๆแต่สีเทียนไม่เพียงแต่เป็นอัจฉริยะของพันธมิตรศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นแต่ยังเป็นหลานชายของสีชังกงของเขาด้วยสีชังกงมีความคาดหวังมากมายหลั่งไหลเข้าสู่สีเทียนแต่ตอนนี้เขาได้ตกอยู่ในอาณาจักรแห่งความลับแล้วการล่มสลายของการพิจารณาคดีลับครั้งนี้ถือเป็นข้อแก้ตัวอย่างไม่ต้องสงสัยซูอยู่ต้องดำเนินการชั่วครู่หนึ่ง สีชังกงดูเหมือนจะอยู่ในสภาวะบ้าคลั่ง สู้อยู่ คุณกำลังมองหาความตาย สีชังกงคำราม และในทันใดนั้น ถนนสีขาวที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งก็ปรากฏขึ้นด้านหลังสีชังกง ถนนสายนี้ยาวกว่า หนึ่งพันห้าร้อย เมตร มีพลังอันน่าสะพรึงกลัว ผู้ชายคนนี้จริงๆแล้วเป็นผู้แข็งแกร่งระดับสอง ชายผู้แข็งแกร่งระดับหกจากมาร์เชลอาร์ไลน์ถัดจากใจฮงฮีอุทานด้วยสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อย ใบหน้าของเจียงเหอก็ซีดลงเล็กน้อยด้วยคำพูดเหล่านี้ แต่ในท้ายที่สุดเมื่อมองไปที่ด้านหลังของสู้หยู เจียงเหอก็กัดฟัน และพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำ พี่เฉิน หลังจากฟังคำพูดของเจียงเหอ ชายผู้แข็งแกร่งระดับที่หกก็ยิ้มอย่างขมขื่น จากนั้นจึงยืนอยู่ข้างหลังสู้หยู และกล่าวว่ามีทางสัญจรมากกว่าเจ็ดร้อยเมตรด้วย แต่เมื่อเทียบกับสีชังกงแล้ว เขาอ่อนแอว่าอย่างเห็นได้ชัด พี่เฉินตะโกนเสียงดัง สีชังกง นี่คืออาณาเขตของพันธมิตรการต่อสู้ของเรา และพันธมิตรศักดิ์สิทธิ์ของคุณกล้าที่จะดำเนินการ สู้หยูเหลือบมองไปที่พี่เฉิน แม้ว่าระดับพลังยุทธของพี่เฉินจะไม่ดีเท่าของสีชังกงก็ตามแต่พี่เฉินกล้าที่จะยืนหยัดเพื่อตัวเองในเวลานี้ซึ่งอธิบายบางอย่างไปแล้ว การมองเห็นรอบข้างของสู้หยูตกลงไปที่เจียงเหอ ในขณะนี้เจียงเหอก็สวมชุดเกราะสีดำทันที และตะโกนเสียงดัง กองทัพเทียนหลัวฟังคำสั่ง และปกป้องทูตผู้พิทักษ์ ใช่แล้ว ทันใดนั้น โรงไฟฟ้าระดับห้าก็ระเบิดออร่าที่น่าสะพรึงกลัวออกมา ยืนอยู่ข้างหลังสู้หยู และมองดูสีตรงหน้าเขาด้วยสายตากระตือรือร้น ท้องฟ้ายาว แม้ว่าพวกเขาจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของสีชังกง แต่พวกเขาก็แสดงทัศนคติโดยยืนอยู่ข้างหลังสู้หยู พวกเขากำลังยืนหยัดเพื่อสู้หยู ในขณะนี้สู้หยูทำให้ทุกคนในกาแล็กซี่เทียนหลัวเชื่อได้อย่างสมบูรณ์ เมื่อมองดูฉากนี้ สู้หยูก็ยิ้มเล็กน้อย ตกลง สู้หยูโบกมือเบาๆแล้วพูดอย่างใจเย็น เป็นแค่เลขาชางกงตัวน้อย ฉันรู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ ต่อไป ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉัน น้ำเสียงแผ่วเบามีความรู้สึกมั่นใจ ลังเลที่จะพูด เฮอะ ข้างหน้า ผู้อำนวยการช้างกงส่งเสียงอย่างเย็นชา และถนนสีขาวก็กลายเป็นดาบที่น่าสะพรึงกลัว มวลตัวเป็นคลื่นอันปั่นป่วน และปะทุขึ้นในทันใด ดาบพันเทพเรียงแถว ผู้อำนวยการคงตะโกนเสียงดัง และดาบสีขาวยาวก็เปล่งแสงอันศักดิ์สิทธิ์ออกมา ในรัศมีอันศักดิ์สิทธิ์นั้น ยังมีขอบแหลมคมที่ซ้องประกายอยู่ในนั้นด้วย แค่ออร่าที่ปล่อยออกมาก็เพียงพอที่จะทำให้ผู้เชี่ยวชาญระดับห้าสูงสุดดูซีดเซียว มหาอำนาจระดับหกจากพันธมิตรอื่นๆมองดูฉากนี้ ดวงตาของพวกเขาสั่นไหวเล็กน้อย พวกเขาไม่รีบร้อนที่จะดำเนินการ แม้ว่าพวกเขาจะโกรธที่อัจฉริยะของพวกเขาตกอยู่ในอาณาจักรลับก็ตาม แต่เบื้องหลังสู้อยู่ยังมีสมาชิกของบูเมงที่กล้าท้าทายบูเมง แต่พวกเขาไม่มีคุณสมบัติจะดีกว่าถ้าให้สีชังกงทดสอบระดับของสู้อยู่ ถ้าสู้อยู่ไม่แข็งแกร่งมาก พวกเขาคงไม่รังเกียจที่จะเหยียบบนร่างของสู้อยู่สักสองสามครั้ง เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ ทุกคนก็มองดูสู้อยู่ด้วยสีหน้าติดตลก ชดใช้ชีวิตของหลานชายของฉัน สีช้างกงตะโกนอีกครั้ง ดวงตาสีแดงของเขาเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ในสายตาของเขา สู้อยู่ดูเหมือนจะกลายเป็นคนตายไปแล้ว ในทันใดนั้น ดาบศักดิ์สิทธิ์จำนวนนับไม่ถ้วนที่มีพลังอันน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งได้สังหารสู้อยู่ ท้ายที่สุดแล้ว สีชังกงเป็นคนที่แข็งแกร่งที่อยู่ในระดับที่หกมาหลายร้อยปี แม้ว่าจะเป็นเพียงขั้นที่สอง แต่รูปแบบดาบพันเทพของเขาก็มีพลังบางอย่างแม้ว่าจะเผชิญหน้ากับคนที่แข็งแกร่งที่จุดสูงสุดของขั้นที่สอง ผู้พิทักษ์ของพันธมิตรการต่อสู้ยังเด็กมาก แม้ว่าเขาจะมีการฝึกฝนระดับที่หก แต่เขาก็ยังด้อยกว่าสีชังกงมาก ฮึม ถ้าคุณกล้าที่จะฆ่าอัจฉริยะพันธมิตรของฉัน ฉันจะทำมันหลังจากนั้น สีชังกงลงมือ ให้สู้อยู่คนนี้ดู และอย่าคิดว่าเพียงเพราะเขาเป็นนักรบระดับหก เขาจึงสามารถทำอะไรก็ได้ที่เขาต้องการ มหาอำนาจพันธมิตรระดับหกหลายคนรอบตัวเขาหัวเราะเยาะและมองดูที่สู้อยู่ราวกับว่าพวกเขากำลังมองคนตาย ผู้พิทักษ์เจียงเหอมองไปที่ชุดดาบบนท้องฟ้า ใบหน้าของเขาซีดเล็กน้อย และเขาก็อดไม่ได้ที่จะอุทานอย่างกังวล เพื่อตอบสนองต่อสิ่งนี้ สู้อยู่ยังคงมีรอยยิ้มบนใบหน้าราวกับว่ามันไม่เคยเปลี่ยนไป สิ่งที่เห็นทั้งหมดก็คือซูอยู่ซึ่งเอามือไพล่หลังและหันหน้าไปทางรูปแบบดาบที่เต็มท้องฟ้าเพียงแค่ก้าวไปข้างหน้าเล็กน้อยปากก็เปิดออกเล็กน้อยเสียงแผ่วเบาดังขึ้นเหนือกาแล็กซีทุกอย่างตามด้วยเสียงไม่แยแสนี้บูมในกาแล็กซี่นั้นจู่ๆถนนเวียงจันทร์ที่มีความยาว หนึ่งพัน เมตรก็ปรากฏขึ้นและในเวลานี้ถนนเวียงจันทร์ก็กลายเป็นดาบหลากสีสันใบดาบปลิวไปบนท้องฟ้าไร้ขอบเขตทันใดนั้นดาบก็ถูกเหวี่ยงออกไปแสงดาบที่น่าสะพรึงกลัวดูเหมือนจะตัดทางกาแล็กซี่ออกจนหมดและพลังที่น่าสะพรึงกลัวได้ทำลายรูปแบบดาบพันเทพแตกสลายไปในทันทีตกหนักที่สีชังกงบูมสีชังกงรู้สึกได้ถึงคลื่นความรู้สึกเสียวซ่าที่มาจากร่างกายส่วนล่างของเขาเมื่อเขามองดูร่างกายส่วนล่างของเขาเขาก็ต้องตกใจเมื่อพบว่าร่างกายของเขาถูกสับเป็นสองชิ้นในจุดหนึ่งนี่สีหน้าของสีชังกงมีความตื่นตระหนกและดวงตาสีแดงเข้มของเขาก็เต็มไปด้วยความกลัวเขาจ้องมองร่างสีขาวตรงหน้าด้วยความหวาดกลัวจากนั้นโดยไม่ลังเลวิ่งหนีไปผู้กำกับหลบไปเขาทิ้งร่างกายส่วนล่างและเรือรบของ The Wine Alliance ไว้ข้างหลังและหนีไปโดยไม่หันกลับมามองชั่วครู่หนึ่งการแสดงออกของผู้มีอำนาจระดับหกจากพันธมิตรอื่นๆรอบตัวเขาก็แข็งทื่ออย่างมากพวกเขาจ้องมองทุกสิ่งตรงหน้าอย่างว่างเปล่าและกาแล็กซี่ก็ตกอยู่ในความเงียบงัน